สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณมีอะไรอยากสื่อสารกับคุณหรือเปล่าคะ ขอให้พี่ไพ่จงให้คำตอบด้วยค่ะ The Sun Six of Swords Seven of Pentacles หากตอนนี้นะคะ คุณกำลังต้องการที่จะหาคำตอบในชีวิตบางสิ่งนะคะ ไพ่บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณท่านกำลังจะจัดสรรให้คุณได้พบเจอแสงสว่างนำทางแล้วนะคะ คุณจะได้พบเจอสิ่งที่มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็คุณจะได้เก็บเกี่ยวความสุข ความสมหวัง ความมั่งคั่ง คุณจะได้เก็บเงินเก็บทองนะคะ จะมีบางสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ที่จะทำให้คุณมีความรู้สึกว่านี่คือโอกาสดีๆที่คุณตามหามันนะคะ แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะสามารถทำให้ตัวของคุณเองนะคะ พบเจอสิ่งดีๆ พบเจอกับความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอให้คุณโชคดีมากๆนะคะ